หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ ต่างๆ สามารถหาอายุซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์ได้อย่างไรนะครับ ในวันนี้ผมนายทัพพิชัย ยาวินังม.4/2 เลขที่ 1 จะมาสอนวิธีการหาอายุซากของฟอสซิลโดยใช้ธาตุกัมมันตรังสีที่มีชื่อว่าคาร์บอน 14 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมาทำความรู้จักกับ คาร์บอนไดออกไซด์ 14 หรือคาร์บอน 14 ว่าคืออะไรกันนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ที่มีไอโซโทป 14 โดยทั่วไปเรียกว่าคาร์บอน 14 ที่เกิดขึ้นจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไม่เสถียร จึงเกิดการปล่อยรังสี บีตาออกมา ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นรังสีนอกโลกหรือความดันเป็นต้นครับ ธาตุคาร์บอน 14 นั้นล้วนอยู่ในร่างกายเราครับ ซึ่งเกิดจากการกินอาหารจำพวกที่มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอนนะครับ โดยปกติสิ่งมีชีวิตตอนมีชีวิตอยู่นั้น จะนำเอาคาร์บอน 14 เข้าสู่ในร่างกายเป็นอัตราส่วนที่คงที่เมื่อเทียบกับคาร์บอนปกติ แต่เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงจะหยุดรับคาร์บอน 14 ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงใช้ค่าครึ่งชีวิตของคาร์บอน 14 ในการหาอายุนะครับ เนื่องจากเวลาที่ธาตุใช้ในการปล่อยสารกัมมันตภาพรังสีให้เสถียรนั้น หรือลดจำนวนนิวตรอนในธาตุให้มีน้ำหนักเหลือครึ่งหนึ่ง จะใช้เวลาที่คงที่นะครับ พูดง่ายๆก็คือธาตุจะใช้เวลาที่คงที่ในการสลายตัวให้เหลือครึ่งหนึ่งจากเดิมนะครับ เพื่อทำให้ตัวเองเสถียรขึ้นนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์อย่างไรล่ะ เนื่องจากสูตรเคมีที่ใช้ในการหานั้น ไม่สามารถใช้วิธีการหาค่าตัวเลขแบบธรรมดาได้ จึงต้องอาศัยเรื่องของฟังก์ชัน exponential กับฟังก์ชัน logarithm มาช่วยในการหาค่าของตัวเลขนะครับ สูตรที่ใช้ในการหาก็คือ สารที่เหลือเท่ากับสารตั้งต้น หารด้วย 2 ยกกำลัง n โดยที่ n คือจำนวนครั้งในการสลายตัวของครึ่งชีวิตของคาร์บอน 14 นะครับ ซึ่งค่าครึ่งชีวิตของคาร์บอน 14 ก็คือ 5,730 ปีนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างครับในการใช้ Expo ในการแก้นะครับ มีใบไม้ที่กลายเป็นซาก พบว่ามีคาร์บอน 14 เหลืออยู่ 1 กรัมตอนที่ไปถูกพบเจอนะครับ แต่พบว่าใบไม้ชนิดเดียวกันตอนมีชีวิตอยู่ มีปริมาณของคาร์บอน 14 อยู่ 4 กรัมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง เขียนสูตรก่อนนะครับ จากสูตรนะครับ สารที่เหลือ จะเท่ากับสารตั้งต้นหารด้วย 2 ยกกำลัง n นะครับ โดยที่ n คือจำนวนครั้งที่ธาตุสลายตัวนะครับ หมายความว่า ถ้าธาตุสลายตัว 1 ครั้งก็จะใช้เวลา 5,730 ปี 2 ครั้งก็คูณ 2 เข้าไปนะครับ โดยสารที่เหลือก็คือ 1 กรัมนะครับ สารตั้งต้น มีอยู่ 4 กรัมนะครับ หารด้วย 2 ยกกำลัง n นะครับ 2 ยกกำลัง n เท่ากับ 4 2 ยกกำลัง n เท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 ครับ ดังนั้น n จะเท่ากับ 2 ตาม กฎของ expo นะครับ เลขฐานเท่ากัน เอาเลขใช้กำลังมาเท่ากันเลยนะครับ n เท่ากับจำนวนครั้งที่ ธาตุสลายตัวนะครับ ดังนั้น ถ้า คาร์บอน 14 สลายตัว จะใช้เวลา ไป 5,730 คูณ 2 ปีนะครับ หรือก็คือ 11,460 ปีนั่นเองครับ ต่อไปเป็นการใช้ล็อกในการแก้นะครับ มีใบไม้ที่กลายเป็นซากพบว่ามีคาร์บอน 14 เหลืออยู่ 1 กรัม แต่พบว่าใบไม้ชนิดเดียวกัน ตอนมีชีวิตอยู่มีปริมาณคาร์บอน 14 อยู่ 3 กรัม เหมือนโจทย์เมื่อกี้เลยนะครับ กำหนดให้ล็อก 2 เท่ากับ 0.3 และล็อก 3 เท่ากับ 0.48 นะครับ จากสูตรนะครับ สารที่เหลือเท่ากับ สารตั้งต้นส่วน 2 ยกกำลัง n นะครับ สารที่เหลือเท่ากับ 1 สารตั้งต้นกำหนดมาให้ 3 ครับ หารด้วย 2 ยกกำลัง n เอา 2 ยกกำลัง n ขึ้นไปคูณ 1 เท่ากับ 3 นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่สามารถใช้ เลขตัวเลขคณิตในการใช้วิธีในการหาปกติได้นะครับ ดังนั้นจึงใช้ค่าล็อกเข้ามาช่วยนะครับ โดยการ เทค่าล็อกเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นย้าย n ลงมาตามสมบัติของ ลอการิทึมนะครับ จะได้ ย้ายค่าล็อก 2 เข้าไปจะได้ n เท่ากับล็อก 3 ส่วนล็อก 2 นะครับ จากนั้นก็แทนค่าล็อก 3 กับล็อก 2 เลยนะครับ จะได้ 0.48 หาร 0.3 นะครับ n ก็จะเท่ากับ 1.6 นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าคาร์บอน 14 ที่ เป็นใบไม้นะครับ จะใช้เวลา ในการสลายตัวให้เหลือ จาก 3 กรัมเหลือ 1 กรัมใช้เวลา 1.6 คูณ 5,730 ปี หรือก็คือประมาณ 9,168 ปี ครับ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้